ศึกเลือกตั้งนายกอบจ.จังหวัดอุดรธานี ต้องยอมรับว่าเข้มข้นนะครับพรรคเพื่อไทยก็เสนอเบอร์2นะคุณสรายุทธเพชรพนมพรส่วนพรรคก้าวไกลก็เสนอคุณอะไรคณิสรณ์อยู่เบอร์1เข้มข้นครับดุเดือดพอสมควร ปรากฏว่าถ้าพิจารณาแล้ววันนี้โอ้นะครับพรรคประชาชนออกมาเป็นแถบๆบรรดาแกนนำบรรดาผู้ช่วยหาเสียงพรรคประชาชนเนี่ยเมาหมัดท่านทักษิณครับ <laughs> ดิ้นเป็นหมูเจอน้ำร้อนเลย นะดิ้นพล่านกันนะมาเป็นชุดๆแต่ว่ามันไม่กระเทือน นะมันไม่กระเทือนนะอย่าลืมนะพรรคประชาชนหมัดท่านทักษิณชินวัตรนี่หมัดหนักนะครับเจอหมัดเดียวนี่เมาทั้งปีนะ <laughs> อย่างกรณีที่ท่านทักษิณท่านหยิบยกเรื่องกฎหมายเก่าคือฝากไปบอกพรรคประชาชนว่าพรรคประชาชนนะอย่ามัวแต่ไปแก้กฎหมายใหม่มาดูกฎหมายเก่าที่มันเป็นอุปสรรคเป็นปัญหาต่อความยากจนของพี่น้องประชาชน นะไม่ใช่เสนอกฎหมายใหม่มาแข่งกันไม่มีประโยชน์มาดูกฎหมายเก่าที่ควรจะยกเลิกนะ ปรากฏว่าทางซีกของ อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลนะคุณชัยธวัฒน์ว่าออกมาโต้นะว่าเอ้ยคุณทักษิณนะไม่รู้การที่จะเสนอกฎหมายหรือยกเลิกกฎหมายมันต้องออกเป็นพรบเป็นพระราชบัญญัติต้องเสนอกฎหมายเพื่อแก้ปะโถเอ้ยการพูดแบบนี้เด็กๆเกินไป คือเขาก็รู้กันทั้งนั้นแหละครับ ว่าการที่จะยกเลิกกฎหมายมันต้องออกเป็นกฎหมายคือเสนอเป็นพระราชบัญญัติ เพื่อยกเลิกกฎหมายเขารู้กันทั้งนั้น ท่านทักษิณชินวัตรเขาพูดถึงโครงสร้างใหญ่เขามองเป้าใหญ่มอง concept มองหลักการ แต่ว่าทางซีกของพรรคประชาชนมองหยุมหยิม มองที่เขารู้กันอยู่แล้ว การจะยกเลิกกฎหมายไม่ใช่เอาตำราไปเผาแล้วกฎหมายมันจะยกเลิกเขารู้กัน ไม่ว่าจะเป็นนายกอดีตนายกสสรัฐมนตรีหรือแม้กระทั่งประชาชนจำนวนไม่น้อยเขาก็รู้ นะแต่ว่าไม่รู้จะโต้แบบไหนประเภทเมาหมัด คิดไม่ออกโต้มาเป็นช็อตๆไปไม่รอดครับไปไม่รอดอย่างกรณีที่คุณชัยธวัฒน์ใช่ไหม บอกว่าเนี่ยถ้าจะยกเลิกกฎหมายเก่าอย่างกรณีพรรคก้าวไกลเสนอแก้ไขพรบจัดระเบียบกระทรวงกลาโหมทำไมไม่รับโอ้ผมจะบอกให้นะคุณชัยธวัฒน์ การที่จะไปบอกว่า เขาไม่รับเพราะอะไรมาถามผมนี่มาถามจำนงชัยมงคล ผมเนี่ยนะเป็นคนทำกฎหมายอยู่ในขณะที่ท่านสุรินทร์คลังแสงเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เป็นนโยบายของท่านสุรินทร์คลังแสงในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมให้รื้อกฎหมายที่มันเป็นอุปสรรคมันเก่ามันล้าสมัยไม่ทันนะคำนึงถึงประชาชนท่านสุรินทร์คลังแสงอันนี้ต้องขอบคุณท่านท่านให้รื้อผมนี่แหละครับเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีกลาโหมที่กำกับดูแลกฎหมายและเป็นคณะทำงานในการแก้กฎหมาย และรู้ไหมทำไม ที่นายกเขาไม่รับ ร่างพรบ ของก้าวไกลเนื่องจากเป็นกฎหมายการเงินเพราะอะไร เขาไม่รับนั่นถูกแล้ว กฎหมายที่พรรคก้าวไกลเสนอเนี่ยนะทำควบคู่กับผมนี่แหละครับนะเป็นกฎหมายที่คุณเขียนแล้วแรงเกินไป คือการเขียนกฎหมายที่แรงมันไม่ใช่เป็นการแก้ปัญหานะมันคือตัวสร้างปัญหา การจะแก้กฎหมายมันต้องเข้าใจทั้งประชาชนและเข้าใจทั้งทหาร การแก้กฎหมายไม่ใช่ไปรื้อบ้านเขาเผาบ้านเขาทิ้งสร้างบ้านใหม่ให้เขาเขาอาจจะไม่รับ ถูกไหมล่ะคือการแก้กฎหมายต้องให้เขาเข้าใจในบริบทโดยมุ่งประชาชนเป็นหลัก นะหมายความว่าบริบทที่ทหารที่จะมีต่อประชาชนหรือการ ความต้องการของประชาชนมาอยู่ตรงไหนต้องอยู่ตรงนั้น แต่ไม่ใช่ว่าเป็นการเขียนกฎหมายในลักษณะที่ร่างแก้ไขเขาแล้วไปคุกคามเขา นะไปทำให้เหมือนกับว่าเขานั้นถูกรังแกไม่มีใครรับหรอกครับ ร่างพรรคก้าวไกลที่ผมดูจากตัวผมเองนะ ที่เสนอเนี่ยผมมองด้วยโอ้ถ้าขืนร่างแก้ไขกฎหมายพรบจัดระเบียบกระทรวงกลาโหมแบบนี้เนี่ยตัวปัญหาเลยครับ นะจะทำให้การบริหารบ้านเมืองนั้นไม่สงบเรียบร้อยอาจจะถึงขั้นก่อการรัฐประหารได้เลยทีเดียว อย่างคุณไปรื้อเรื่องโครงสร้างสภากลาโหมรื้อบ้านเขาเนี่ย รื้อแบบนั้นไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ ในสมัยท่านสุรินทร์คลังแสงโดยผมนี่แหละนะทำหน้าที่เรื่องนี้ถ้าถามว่าใครเป็นคนรื้อผมนี่แหละคือคนรื้อ กลาโหมเนี่ยก็เลยเสนอการแก้ไขกฎหมายแบบพอดีพอดีโดยคำนึงถึง บทบาทของประชาชนบทบาททหารที่มีต่อประชาชนความเข้าใจของทหารและบริบทที่ทหารที่มีต่อประชาชน และทหารนี่เขาก็พยายามจะปรับปรุงว่าอะไรที่ประชาชนต้องการเขาก็ทำสิ่งเหล่านั้นเราทำกฎหมายพอดีพอดีนะเสนอผ่านสภากลาโหมท่านสุรินทร์คลังแสงเป็นประธานสภากลาโหมอนุมัติและทราบว่าปัจจุบัน นะท่านภูมิธรรมเวชยชัยซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคนปัจจุบันนี่นะครับท่านก็เสนอครม.ไปแล้วไม่ใช่เขาไม่รับแต่ที่ไม่รับเพราะอะไรอะไรที่มันแรงเกินไป อะไรที่มันเป็นการเสนอกฎหมายไม่ใช่เสนอด้วยความสะใจ ไม่ใช่เสนอกฎหมายลักษณะเป็นการหาเสียงเพื่อการเมืองอย่างเดียว โดยไม่คำนึงว่าอะไรจะเกิดขึ้น รัฐบาลเขามีวุฒิภาวะนายกรัฐมนตรีมีวุฒิภาวะเขารับไม่ได้หรอกครับเป็นผมผมก็ไม่รับอย่าว่าแต่นายกเลย ผมเนี่ยดูกฎหมายของก้าวไกลเนี่ยนะครับ นะซึ่งเขาเสนอในขณะที่เป็นก้าวไกลนะพร้อมกับการร่างกฎหมายที่เป็นของกระทรวงกลาโหมครับมาถามจำนงนี่ มาถามจำนงนี่เพราะฉะนั้นอย่าไปเมาหมัดท่านทักษิณครับ นะวันนี้การเลือกนายกอบจ.เจอหมัดท่านทักษิณเนี่ยอย่าลืมหมัดหนักที่ผมบอกไปเมื่อกี้เจอหมัดเดียวนี่เมาทั้งปีนะครับ <laughs> เมาไปทั้งปีนะ จนกระทั่งเรียกว่าลืมนโยบายท้องถิ่นหันมาซัดตีกินในระดับการเมืองระดับประเทศไม่ผ่านครับ นะเพราะผมนี่นะแหมฟังแล้วก็อดไม่ได้ นะว่าการรื้อกฎหมายกลาโหมเนี่ยนะทำไมคุณไม่รับ เขาไม่รับหรอก นะเพราะเป็นกฎหมายที่แรงเกินไปการบริหารบ้านเมืองและจะเป็นอุปสรรคปัญหามันรับไม่ได้ครับไม่ใช่เขาไม่รับมันรับไม่ได้แต่เขาไม่ ได้ละทิ้งนะ เขาเสนอกฎหมายในส่วนของกระทรวงกลาโหมเช่นเดียวกัน นะครับแล้วคอยดูต่อไปผมเชื่อว่าในสมัยหน้านะถ้าผมเดาไม่ผิดนะ ก็น่าจะมีการพิจารณากฎหมายเรื่องนี้นะฮะเสนอโครงสร้างกลาโหมต้องให้พอดิบพอดีครับ นะต้องมีความเข้าใจนะครับจำได้ไหมล่ะ นะกฎหมายดังๆอ่ะกลองนายพลต้านรัฐประหารน่ะ เกิดขึ้นสมัยท่านสุรินทร์คลังแสงเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและรัฐบาลโดยรัฐมนตรีท่านปัจจุบันนี้คือท่านภูมิธรรมก็รับเหล่านี้อยู่แล้วครับนะกลองนายพลต้านรัฐประหารท่านสุรินทร์คลังแสงเนี่ยบอกอุ้ยต้องทำเพราะเราเป็นนักประชาธิปไตย เราต้องทำและยังไม่พอนะสมัยท่านสุรินทร์คลังแสงเนี่ยผมเองเนี่ยแหละครับรับเรื่องในการที่จะพิจารณาแก้ไขอย่างกรณีเรื่องอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ อันนี้กำลังทำอยู่ นะว่าอุตสาหกรรมป้องกันประเทศนั้นจะต้องส่งเสริมอุตสาหกรรมภายในประเทศ นะจะต้องให้กองทัพเนี่ยซื้อ วัสดุอุปกรณ์อะไรต่างภายในประเทศกี่เปอร์เซ็นต์ นะกำลังพิจารณาเรื่องข้อบังคับตามพรบจัดระเบียบกระทรวงกลาโหมว่าถ้าแก้กฎหมายมันจะช้าไปทำยังไงจะให้เร็วขึ้นก็สมัยท่านสุรินทร์คลังแสงเนี่ยบอกว่าเอ้าให้ไปรื้อเรื่องนี้ภายใน30วันแล้วกลับมาทบทวนเพื่อแก้ข้อบังคับก่อน อันนี้เขาทำกันแบบเกินกว่าที่ก้าวไกลทำแต่ว่าเขาไม่ทำแรงเกินไป นะครับเหมือนที่พรรคก้าวไกลเสนอกฎหมาย ครับวันนี้ก็เลยถือโอกาสเอามาอธิบายเพราะผมเชื่อว่าคนอื่นอธิบายก็ไม่เหมือนผมอธิบายเพราะผมเป็นคนทำ หรือกฎหมายกลาโหมถามจำนงนี่ <laughs> ถามสุรินทร์คลังแสงโน่น นะครับถามสองคนนี่รู้ดีครับ นะเพราะฉะนั้นเราจะมาตีกินแบบง่ายๆไม่ได้คนรู้จริงมีอยู่นะเอาละครับวันนี้ก็เลยถือโอกาสสุดท้ายว่า อย่าเมาหมัดท่านทักษิณนะครับ ถ้าคุณเจอหมัดท่านทักษิณหมัดเดียวเนี่ยเมาไปทั้งปีดีไม่ดีอาจจะเมาไปหลายปีนะครับท่านพูดเรื่องหลักการเรื่อง concept เรามาลงในรายละเอียด ยังไงก็แล้วแต่นะเหมือนหมูเจอน้ำร้อนแต่ที่แน่ๆคือมันไม่กระเทือน ไม่มีทางกระเทือนครับเลือกตั้งนายกอบจ.คราวนี้คอยดูกันต่อไปครับฝากไว้แค่นี้สำหรับจำนงค์ไชยมงคลครับสวัสดีครับ